แล้วทำไมจะต้องเลือกรถที่โครงสร้างปลอดภัยล่ะ คือรถเนี่ยถ้ามันชนหนักมาเนี่ยเคยพลิกคว่ำมาเนี่ยยังไงรถคันนั้นก็เสียศูนย์ มันจะซ่อมให้ดีเหมือนเดิมไม่ได้นะอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะศูนย์เนี่ยมันบิดไปแค่ครึ่งองศาเนี่ยเหล็กเนี่ยนะแล้วมันโดนชนเนี่ยมันก็ต้องงอ มันก็บิดเบี้ยว การที่ดัดใช้ไฟเป่าใช้ไฟลนแล้วดัดมันไปเนี่ยนะแล้วแม้จะใช้องศาของอู่ที่ดีมีมาตรฐานมาจับอย่างไร มันก็คาดเคลื่อน แค่มันคาดเคลื่อนนิดเดียวนะเวลาเราขับเร็วเนี่ยเราจะรู้เลยนะนี่ความปลอดภัยอ่ะนะน้องเฟิร์สลองจินตนาการดูนะฮะรถที่มันเสียศูนย์พอเราขับไปนะขับด้วยความเร็วเฮ้ยเราจะหักหลบอะไรหน่อยบางทีมันฉลับเลย
ใช่แล้วครับเฮีย
อ๋อมันเสียศูนย์มันฉลับกลายเป็นต้องไปพลิกคว่ำต้องไปปะทะกับต้นไม้หรืออะไรอีกแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะเหล็กเนี่ยไม่เคยโดนไฟมาก่อนมันก็อาจจะเอาอยู่ไงแต่พอเหล็กมันโดนไฟโดนแล้วมันกรอบพอไป
อืม มันอ่อนตัวลงอ่ะประมาณนั้นใช่
เออมันกรอบความมาตรฐานความอะไรของเหล็กเนี่ย
ครับ
มันมันลดความมาตรฐานลงแล้วมันก็อาจจะมาถึงตัวเรานะ
ครับ
ทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินที่อยู่ในรถเรานะ